สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ร่วมกับ ZENSE Entertainment เสนอ ตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand หนึ่งผู้เข้าแข่งขันจะต้องดวลคำถามกับ 10 นักสู้ทีละคน หากใครตอบคำถามไม่ได้ จะต้องตกลงจากเวที แต่ถ้าหากผู้เข้าแข่งขัน สามารถเอาชนะนักสู้ได้ครบทั้ง 10 คน รับเงินรางวัลแจ็คพอต 1 ล้านบาท
สวัสดีครับพบกับผมวราวุธ เจนธนากุลและนี่คือตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand เวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้ครับหนึ่งผู้เข้าแข่งขันนะครับที่สามารถเอาชนะ 10 นักสู้ของเราได้นะครับรับเงินรางวัลนะครับ1 ล้านบาทจากไส้กรอกไก่ต้า BKP ครับ แต่ตอนนี้นะครับผู้เข้าแข่งขันของเรานะครับเรียกว่าตกลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับคุณอายสอนสวรรค์นะครับยังอยู่กับนักสู้ที่เหลืออยู่บนเวที 5 ท่านนะครับตอนนี้อยู่ในรอบควิกราวผ่านไป 1 รอบแล้วสะสมไปแล้ว 10,000 บาทนะครับมาดูกันสิครับว่าวันนี้จะสะสมได้มากที่สุดเท่าไหร่นะครับต้องบอกเลยเคยสูงสุดมาแล้วนะครับถึง 88,000 บาทกันเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นตอบถูกไปเรื่อยๆเลยนะครับยิ่งตอบถูกยิ่งสะสมเงินเพิ่มได้มากขึ้นนะครับแล้วก็ยืนอยู่ได้นานขึ้นด้วยเริ่มควิกราวรอบใหม่กันเลยนะครับเริ่มที่คุณแหม่มนะครับผู้ซึ่งเอาชนะคุณอายสอนสวรรค์มาได้จะสะสมเงินเพิ่มได้หรือไม่10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ส่วนที่มืดเพราะมีวัตถุบังแสงทำให้แลเห็นเป็นรูปของวัตถุนั้นถูกต้องครับเงาครับ
เงาค่ะ
12,000 บาทครับ มาที่ดีเจมะตูม หายใจลึกๆตั้งสติให้ดี10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ เครื่องรองนั่งยัดด้วยนุ่นมีลักษณะนุ่ม
ยางเบาะเครื่องรอง
ถูกต้องครับบ่อฮะ เริ่มแบบสุ่มๆแล้ว
เริ่มแบบไหลไปเรื่อยๆละ
นะครับแต่ยังตอบถูกจนได้
เริ่มมา
14,000 บาทสะสมไปนะครับมาถึงหน่วยราชการลับของเรานะครับคุณก๊อฟนะครับ เห็นหน้าอย่างนี้ก็ไม่ลับแล้วดิ
เดี๋ยวราชการรับเขาคัดความสูงอะไรไหมฮะเนี่ยหรือว่าไม่คัดอะไรเลย
อย่านะครับ ถึงผมจะเตี้ยก็ทำให้คุณเพลียได้นะครับ
ให้ผมเพี้ยเหรอฮะ ให้ผมเพี้ยเหรอฮะ
พอไปวิ่ง
อ๋อไปวิ่งพาไปวิ่งอ๋อ
โอ้อยากเพลียจังเลยโว้ย
เอาละครับตั้งสติให้ดีคุณก๊อฟนะครับ10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ของคุณครับ ยังไม่มาถึงเวลาภายหน้า
อะไรวะ
ยังไม่มาถึงเวลาภายหน้า
ไม่ถึงเวลาภายหน้า
หมดเวลาครับ
ไม่รู้
อะไรอยู่ๆทำไมอ่ะ
สะใจ
สะดุดเมื่อกี้สะดุด
ตอนนี้นึกออกหรือยัง
เฮีย
ตอนนี้ก็สะดุดอยู่
ตอนนี้ยังสะดุดอ่ะคุณมะตูม
อนาคตไง
ยังไม่มาถึงเวลาภายหน้าก็คืออนาคตถูกต้องนะครับโอ้โห พร้อมหรือยังฮะคุณก๊อฟ
ครับ
พร้อมแล้วนะครับ
ผมตื่นเต้นจริงครับผมว่า10 วินาทีเนี่ยมันน้อยไปฮะถ้าเกิดมีเวลามากกว่านี้ผมคิดว่าผมตอบได้ครับแค่อนาคตเนี่ยผมตอบไม่ได้นะแสดงว่าผมจะไม่มีอนาคตแล้วมั้งเนี่ยผมว่ากลับบ้านไป
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับและวันนี้เราก็มี gift set จากไส้กรอกไก่ตรา BKP มอบให้ด้วยครับ
เอาละครับเหลือนักสู้อยู่บนเวทีเพียง4ท่านเท่านั้นโอ้โหประจันหน้ากันเลยเป็นคู่เป็นคู่แบบนี้เอาละครับจะสะสมเงินกันต่อได้หรือไม่มาดูคนต่อไปกันเลยที่น้องพีมครับ10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ สิ่งของหรือเงินที่ได้มาเพราะความดีความชอบหรือความสามารถ
รางวัลครับ
ถูกต้องครับรางวัลครับ 16,000 บาทครับ มาที่ฟรอยครับ
ลูกไม่ต้องรีบตอบก็ได้ลูกค่อยๆคิดค่อยๆอะไรไปก่อนก็ได้ลูกนะ
ไม่คราวที่แล้วเขาเฉียดมาแล้วไง
เฉียดไปแล้วต้องรีบตอบจะได้ทันเวลาใช่ไหมพี่ครับผม
คราวนี้ต้องเร็วหน่อย ดูที่คุณดีกว่า
ครับ
นะครับคราวนี้จะเป็นแบบไหนคราวที่แล้วมีอธิบายด้วยนะฮะ
ครับ คือผมเป็นคนชอบให้ความรู้เวลาคนดูรายการเนี่ยรายการดีๆมีสาระเนี่ยนะฮะแล้วก็ต้องให้ความรู้ก่อนที่เราจะตอบไปนะฮะพิธีกรจะได้ไม่ทำงานเหนื่อยมากนะครับผมให้ไปพร้อมกับคำตอบเป็นการโชว์ว่าเรามีความรู้มีความคิดไม่ใช่ว่ารีบตอบสักแต่รีบตอบนะครับคุณมะตูม
ครับผมโอ้โห
คุณไม่ต่อสู้อะไรเลยเหรอฮะ
เก็บความแค้นไปใช้ในเกมดีกว่าครับ
ออกตัวเยอะขนาดนี้
ครับ
ต้องตอบให้ถูกนะครับ
สบายอยู่แล้วครับรอบสองเท่านั้นเองวันนี้
เอาละครับมาลุ้นกับฟรอยกันเลย10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ชายาพระเจ้าแผ่นดิน
รัศมี
ไม่ใช่ครับ
สามยาหยี
ไม่ใช่ครับ
นางสนม
ไม่ใช่ครับ
พระมเหสี เหสี มาเหสี ผมตอบมาเหสี ผมตอบมาเหสีไปใน 0.03 อะไร
ฟังน้อง ไอ้ปอย
ผมตอบมเหสี
หมดเวลาไปก่อน
ผมไม่เชื่อผมขอ challenge ครับ
ไม่มี
ไม่มีเหรอ ผมขอ challenge กรรมการดูภาพ playback
นี่เขาเห็นกันทั้งสตูดิโอ
มเหสีผมตอบสุดท้ายเป๊ะเลย
คุณไม่ทานคุณมั่วมาก
เอา
เดี๋ยวก่อนถามฝั่งนี้นี่เพื่อนผมตอบทันไม่ทัน อันนี้คนละบ้านคนละคณะฝั่งนู้นทันไม่ทัน อันนี้สามเสียงถือว่าเป็นสักขีพยานทันไม่ทัน ตกก็ได้ว่า
เดี๋ยวสิผมยังไม่ให้คุณลงง่ายๆ
เอาเหรอฮะ
คนที่พูดเยอะๆคนที่แบบเมื่อกี้ก่อนคุณจะตอบคุณพูดอะไรนะ
คือมันผมก็ตอบไปเล่น
ไม่เดี๋ยวคำ ขั้นแรกก่อนรัศมีก่อนแล้วคุณก็นิ่งแบบมั่นใจรัศมี
คือผมตอบดึงกล้องผมตอบ
คืออะไร
entertain คนดูผมตอบให้คนแบบเฮ้ยตอบได้ปะวะได้ปะวะแล้วสุดท้ายผมจะทำแบบน้องพีมไงผมตอบในวินาทีสุดท้ายว่ามเหสีคุณไม่ได้ยินเอ้ย wireless ดันเสียงขึ้นมาเนี่ย ผมตอบมเหสีจริงๆ
คุณตอบจริงๆแต่ตอบหลังจากผ่านไป10 วินาทีแล้วแล้วทำไมเดี๋ยวนะทำไมคุณไม่ให้ความรู้ก่อนตอบเหรอเมื่อกี้ เช่นแบบในสมัยไหนอะไรยังไงไหนอะ ปกติต้องทำอย่างนี้ก่อนไม่ใช่เหรอฟอย
ก็ตะกี้มันมีสระอีสุดท้ายพอ <laughs> ก็เลยไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะก็เลยรีบตอบไปก่อน ใช่
ปกติคุณต้องดึงหน่อยสิแบบเฮ้ยความรู้นะครับผมเคยศึก
ก็ตะกี้ไงรัศมียาหยีแล้วก็สุดท้ายก็มเหสีไง คือเป็นการเล่นคำสระอีอีอีไง
อ๋อ
สระอี
แล้วคุณเห็นแบบชายาพระเจ้าแผ่นดินยาหยีได้ยังไงอะเดี๋ยว
ผมรู้อยู่แล้วคือบางที่บางรัฐไงเขาเรียกยาหยีเฮ้ come on ยาหยี เนี่ย นี่ไง
นี่เดี๋ยวบอกก่อนคราวที่แล้วคุณเดินไปตามตลาด
ครับ
ตอนที่คุณตอบคอนโดมิเนียมไม่ได้ใครๆเขาถามคุณว่า
โอ้ทำไมโง่
ไม่รู้จักคอนโดมิเนียมเหรอ
ใช่ครับ
และคราวนี้ล่ะครับ
แหมไม่สี มันเป็นศัพท์เขาเรียกว่าราชาศัพท์พี่เอคือบางทีชาวบ้าน mass คน mass ดูเขาอาจจะแบบอาจจะตอบไม่ได้คนดูที่ดูอยู่ทางบ้านอาจจะตอบไม่ได้เหมือนผมใช่ไหมฮะใช่เห็นไหม
คุณถามใคร
พยัก ก็คนดูทางบ้านเขาพยักหน้า
อ๋อคนทางบ้าน ตอนนี้เขาพูดอย่างที่คุณอยากให้เขาพูดแล้วล่ะ
ครับ
พี่ฟอยคะแค่นี้ก็อายพอแล้วค่ะ
ครับ
หยุดเถอะค่ะ
แม่ยืนมาต้องนานยืนมาเกือบ2 วีคนี่คือสุดท้ายตอบได้2ข้อ
นี่คือเถียงจนเหงื่อแตกเลยนะครับกับฟอย
ครับแม่
นะครับ
กดดันมากเลย
กดดันยืนตรงกลางสักนิดหนึ่งนะไหม
อยู่ตรงกลาง เอาแล้วตอบไปได้ข้อเดียวตุ๊กตาจบมเหสี
นี่ อดีตเคยแบบมาแข่งเป็นผู้เข้าแข่งขัน
ว้า
นะครับตอบชนะมา3คนแพ้คนที่4 มาวันนี้ในรอบควิกราวตอบไปได้1ข้อ
ครับ ตุ๊กตา เป็นคนชอบอะไรน่ารักน่ารัก ตุ๊กตา คอนโดมิเนียมอีกอันนึงเป็นอะไรนะ
มเหสีไง
มเหสี
ยังจำไม่ได้อีก
ยังจำไม่ได้ฮะ
อันคราวที่แล้ว
แมวมอง
แมวมอง
แมวมอง ชอบอะไรน่ารักน่ารักครับ มเหสีแมวมองอยู่ในคอนโดมิเนียม
อะไรเนี่ย ใช่
ครับ
พร้อมหรือยังฮะจะเอาตุ๊กตาไปฝากใครไหม
เอาตุ๊กตาไปฝากแฟนผมครับเอ้ยวันหลังเอาแพรมาออกเลยพี่อยากรู้ว่าเขาจะตอบได้เปล่า
แล้วถ้าเขาตอบได้เยอะกว่าเราล่ะ
ก็ผมก็เป็นไอ้โง่ฟอยไงพี่
อ่ะพร้อมจะส่งฟลอยกันหรือยังครับทุกท่าน
พร้อมค่ะ
คุณอยากให้ส่งยังไงนะ
อ้าวทุกคนขอฉายาใหม่ผมหน่อยผมชื่อว่า
และตอนนี้ยังสะสมอยู่ที่ 16,000 บาทกับนักสู้เหลืออยู่เพียง 3 คน 1 ใน 3 คนนี้ได้เงินกลับบ้านแน่นอนแต่จะเป็นใครเดี๋ยวกลับมาลุ้นกันต่อหลังเบรกโฆษณาครับ ตอนนี้สะสมมาแล้ว 44,000 บาทแล้วครับตอนนี้ 1 ใน 2 คนนี้ได้เงินกลับบ้านแน่ๆไม่ใช่ครับ
สัมมนา
เร็วครับ
อบรมสัมมนาปาฐกถา
ไม่ใช่ครับ
ชีช้ำชีน้ำช้ำออก
เร็วครับไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับเร็วครับ
ชีน้ำ
โอ้โหมีท่าด้วย
สนับสนุนโดยร้านอาหารญี่ปุ่นยาโยอิ Vios Exclusive แป้งเด็กจอร์นสันบลอสซัม สนับสนุนโดย French Cafe Rich Espresso Laurier Soft and Safe แบบกลางคืน แบรนด์รังนกแท้ น้ำดื่ม Nestle Pure Life
กลับเข้าสู่ตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand นะครับยังอยู่ในรอบ Quick Round นะครับตอนนี้นะครับเหลือนักสู้อยู่บนเวทีเพียง 3 ท่านเท่านั้นเข้มข้นใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะครับสะสมเงินอยู่ 16,000 บาทนะครับเอาละจะสะสมเพิ่มได้หรือไม่อยู่ที่คุณแหม่มแล้วครับตั้งสติให้ดีนะครับ10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ คำสุภาพของหัวถูกต้องครับศีรษะครับ
ศีรษะ
18,000 บาทไปแล้วครับตอนนี้มาถึงดีเจมะตูมครับ10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ น้ำที่กลั่นจากเครื่องหอม
น้ำหอมครับ
ถูกต้องครับ 20,000 บาทแล้วครับ มาถึงน้องพีมนะครับ10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ดำสนิทดำจริงๆถูกต้องครับ
ดำปีครับ
22,000 บาท ผ่านควิกราวรอบนี้อย่างรวดเร็วนะครับกลับมาที่คุณแหม่มอีกหนึ่งครั้งจะสะสมเพิ่มได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับ10 วินาทีและคำถามนี้ของคุณแหม่มครับ ตำราแบบแผน
ตำรับ
ถูกต้องครับโอ้โห 24,000 บาทแล้วครับมาถึงมะตูมครับ10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ลมที่ปอดสูบเข้าออกทางจมูก
ลมหายใจ
ถูกต้องครับ แหมอยากให้ตรงเอื้อนลมกับหายนี่นานๆเลยนะโอ้โหยังตอบถูกจนได้ 26,000 บาทไปแล้วครับกลับมาที่น้องพีมครับ10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ กระยิมใจรู้สึกว่ามีเกียรติยศ
ภูมิใจครับ
ถูกต้องครับ 28,000 บาทครับ มันกลับมาเร็วจริงๆนะฮะคุณแหม่มเร็วไหมครับ
เร็วมากค่ะ
เร็วมากเลยเอาละครับตั้งสติให้ดีต้องตอบให้ถูก10 วินาทีกับคำถามนี้ครับ ตารางแสดงผลคูณของจำนวนเลขถูกต้องครับสูตรคูณ
สูตรคูณ
30,000 บาทแล้วครับตอนนี้กลับมาที่ดีเจมะตูมครับ10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ เศษสิ่งของที่ทิ้งแล้ว
มูลฝอยครับ
ถูกต้องครับ 32,000 บาทครับ มาที่พีมครับ10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ คำพูดแสดงความรักใคร่หรือยกย่อง
สนับสนุนโดยวัสลินดิฟลิสโตโลชั่นครีมเทียม Coffee Dreamy Samsung Galaxy Tab S2
มาที่พีมครับ10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ คำพูดแสดงความรักใคร่หรือยกย่อง แล้วครับนึกอะไรนะพูดออกมา หมดเวลาครับโอ้โหคำพูดแสดงความรักใคร่หรือยกย่องคุณแหม่มได้ไหมครับ
ทูลหัวค่ะ
ถูกต้องครับเคยได้ยินใช่ไหม
คิดไม่ออกจริงเคยได้ยิน
โอ้โหถึงเวลาของเราแล้วครับพีม
ครับผม
พร้อมแล้วนะครับ เหลืออยู่2คนเท่านั้นบนเวทีตอนนี้สะสมมาแล้ว 32,000 บาท
กลัวเหมือนกัน
1ใน2คนนี้ได้เงินกลับบ้านแน่ๆคำถามของคุณแหม่มถ้าคุณแหม่มตอบได้สะสมเพิ่มเป็น 34,000 บาทนะครับแต่ถ้าตอบไม่ได้คุณมะตูมรับเงินกลับบ้านทันที 32,000 บาทครับ
ขอให้ไม่ได้
10 วินาทีของเราต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ พื้นเพความเป็นมาในอดีต
ปูมหลังค่ะ
ถูกต้องครับ 34,000 บาทครับ เช่นเดียวกันครับมะตูม ถ้าคุณตอบได้สะสมเป็น 36,000 บาทถ้าคุณตอบไม่ได้คุณแหม่มรับ 34,000 บาทกลับบ้านทันที10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ อาการที่กินอาหารอย่างตะกรุมตะกราม
มูมามค่ะ
ถูกต้องครับ 36,000 บาทนะครับกลับมาที่คุณแหม่มครับตั้งสติให้ดี10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ผีผู้หญิงที่เชื่อว่าสิงอยู่ที่ต้นกล้วย
นางตานีค่ะ
ถูกต้องครับ 38,000 บาทครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับความกดดันของมะตูม10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ของมะตูมครับ ข้าวเหนียวที่ถูกเคล้ากับกะทิให้มันวาว
ข้าวเหนียวมูลครับ
ถูกต้องครับ 40,000 บาทแล้วครับตอนนี้ มาถึงคุณแหม่มครับ10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ของคุณแหม่มครับ โบราณถือว่าเป็นทางผีผ่าน
ทางสามแพร่งค่ะ
ถูกต้องครับ 42,000 บาทครับ มาที่มะตูมครับ มาลุ้นกันให้กำลังใจมะตูม10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ บุรุษผู้ทำหน้าที่ดูแลปรนนิบัติคนไข้
บุรุษพยาบาลครับ
ถูกต้องครับ 44,000 บาทแล้วครับตอนนี้กลับมาที่คุณแหม่มครับ10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ของคุณแหม่มครับ การให้คำแนะนำเมื่อเริ่มการประชุมหรือเริ่มการศึกษา
สัมมนา
ไม่ใช่ครับ
อบ
เร็วครับ
รมสัมมนาปาฐกถาปฐมนิเทศ
ไม่ใช่ครับ เร็วครับ
ทัน
ทันนะครับทันแบบเสี้ยววินาทีจริงๆโอ้โห โอ้โห นึกว่าไปแล้วมะตูมแบบเต้นรอแล้วอ่ะมะตูมอยากจะร้องไห้เลยเหรอฮะ
พี่ พอมันไม่ทันพี่จะวิ่งตามรถทำไมคะ
มันเฮือกสุดท้ายนะน้อง
เอาละโอ้โหเรียกได้ว่าเฉียดจริงๆกลับมาที่มะตูมครับ10 วินาที ต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ถูกซ้ำเติมเมื่อพลาดพลั้งลงหรือเมื่อคราวเคราะห์ร้าย
ช้ำชีชีช้ำชีน้ำช้ำออก
แล้วครับ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับแล้วครับ
ชีน้ำช้ำช้ำ
คุณแหม่มช่วยตอบให้คุณมะตูมทราบ
ผีซ้ำดำพลอย
ถูกต้องครับผีซ้ำดำพลอย
แต่ยินดีด้วยนะคะขอกอดได้ไหมคะพี่ ดีด้วยนะคะ
สู้กันตั้งนาน
โอ้โห ผู้ชนะของเราคุณแหม่มรับไปอีก 46,000 บาทครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงครับมะตูม
เดี๋ยวขอตั้งตัวก่อนแป๊บนึงคือตอนนี้ขาสั่นมากเลยค่ะ ยินดีด้วยนะคะคุณพี่ โอเค
นี่เรายินดีด้วยความจริงใจมากเลยใช่ไหม
จริงใจค่ะ พร้อมค่ะ
เดี๋ยวนี่คือท่าที่อยากจะตกลงไปเหรอฮะ
เอามันไม่ได้เหรอคะ
ได้
อ๋อได้
เราเป็นนางแบบเก่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพิ่มให้แบบเราปากเพเยอเพเยอซะหน่อยเหมือนนางแบบ ลองคิดว่าเราเป็นแบบ top model อยู่เลยนะครับนี่โอ้โหมีท่าด้วย โอ้โหวันนี้คุณแหม่มนี่เอาชนะทั้งคุณอายสอนสวรรค์ได้และเป็นแชมป์ในรอบ quick round นะครับรับไปคนเดียวเลย 51,000 บาท บอกความรู้สึกที่เราได้เงินกลับบ้านหน่อยเป็นยังไง
จริงๆแล้วเนี่ยนะคะเงินเนี่ยเป็นองค์ประกอบย่อยแต่องค์ประกอบหลักคือว่าอยากมายืนตรงนี้แล้วจะดูซิว่าเวลาเราอยู่ที่บ้านเนี่ยเราตอบได้เยอะมากแล้วเวลามายืนตรงนี้เราจะตอบได้ไหมค่ะแต่ตอบได้แต่ว่าในขณะนั้นก็คือตื่นเต้นนะคะก็พยายามทำให้เหมือนสบายๆอะค่ะแต่จริงๆแล้วลึกๆตื่นเต้น
เอาละครับ อ๋อดูอยู่ทั้งบ้านแล้วเราก็ตอบได้ตลอดเลยก็เลยสมัคร
ใช่ค่ะจะผิดเหมือน
มาทดสอบตัวเอง
ค่ะคือผิดเหมือนกันแต่ว่าจะผิดไม่เยอะแต่ก็จะมีผิดบ้างอะ
มาสมัครมาตั้งแต่เมื่อไหร่
สมัครมาตั้งแต่ประมาณต้นเดือนตุลาปีที่แล้วอะค่ะ
โอ้โหรอคิวมาเลย
มีความอดทนสูงค่ะ
นะครับอยากมาพิสูจน์ตัวเองแล้ว
ใช่ค่ะและระหว่างนั้นก็ทำการบ้าน
ทำการบ้านด้วยดูตลอดเลย
ก็ดูแล้วก็อ่านหนังสือพิมพ์บ้างดูสุภาษิตคำพังเพยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหทำให้สนใจภาษาไทยมากขึ้น
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้ก็พิสูจน์แล้วว่าคุณทำการบ้านมาเป็นอย่างดีรับเงินไปเลยแต่ คนอื่นเขาตกลงไปกันหมดแล้วอ่ะคุณแหม่มอยากจะตกไปบ้างไหม
จริงๆก็กลัวนะคะแต่ว่าก็เป็นครั้งหนึ่งถือว่าเป็นประสบการณ์ก็ตกก็ได้ค่ะ
ตกเลยดีกว่าเดี๋ยวจะได้กลับไปจะเล่าได้ครบถ้วนได้เงินด้วยชนะด้วยแล้วตกเป็นยังไงด้วยพร้อมหรือยังครับ
ทำท่าสวยๆได้ไหมคะ
ทำท่าสวยนี่ต้องสวยกว่ามะตูมนะเมื่อกี้มะตูมเขาท่าเด็ดมาก
เอายอมน้องเขา
ยอมน้องอ่ะให้เลือกท่า
เอาแค่นี้พอค่ะ สำหรับผู้เข้าแข่งขันทางบ้านนะคะเข้าใจว่าหลายท่านคงรอคิวอยู่เหมือนอย่างที่แหม่มเองก็รอนะคะเพราะว่ารายการน่าสนใจมากแล้วก็ไปที่ไหนเนี่ยมีแต่คนพูดถึงเพราะฉะนั้นคนที่สมัครเข้ามาเนี่ยจะเยอะมากยังไงก็ใจเย็นๆนะคะแล้วก็ระหว่างที่รออยู่เนี่ยค่ะ ทำการบ้านได้นะคะหาความรู้รอบตัวดู คำขวัญของจังหวัดต่างๆอะไรประมาณนี้ค่ะเวลามาก็จะได้ตอบได้
และวันนี้เราก็มี gift set โดยไส้กรอกไก่ตรา BKP มามอบให้ด้วยนะครับ
วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณยามาฮ่าสินเชื่อบุคคล Promise Toyota Vios ผลิตภัณฑ์แม็กกี้วาสลีน King Power น้ำดื่ม Nestle Pure Life Omo Plus แป้งเด็กจอร์นสันบลอสซัมครีมเทียม Coffee Dreamy แบรนด์รังนกแท้และไส้กรอกไก่ตรา BKP ครับ เอาละครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับพบกับความสนุกแบบนี้ได้ใหม่นะครับทุกเย็นวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เวลาดีๆแบบนี้ทางช่อง7สีกับรายการตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand
เคยเห็นหอมยอมใครเหรอ ไม่เคย และวันนี้หอมจะมาฆ่าให้หมดเลย10 คนเนี่ยแหละ พี่น้องกลัว
ตกสิบหยิบล้านทุกเย็นจันทร์ถึงศุกร์